Here we are, Panao Islands, Southeast Asia's best kept secret. It's agency territory, right? U.S. friendly. Not anymore. And that's why we're here. Someone not dancing to Uncle Sam's tune? The old president was assassinated by the new president, Handak Panay, his son. And he won't pick up the phone. He doesn't sound much like a people person. Right. He's attempting to eliminate all opposition. Sheldon was trying to figure out his agenda when he disappeared. So, what? He's gone dark before. Not like this. Worst case scenario, he's gone rogue. So, what's in it for him? I don't know, Rico. But if he has turned, you gotta take him out. That's a bitter pill, Kane. Sheldon taught me everything I know. Which is why you're here. You know his M.O. <sighs> I can't argue with that. We gathered all available intel onto these memory cards. Marshall here will download them onto your PDA. Damn it! That's incendiary stuff on those cards. They fall into the wrong hands. It's gonna be one hell of a firestorm for them back in Washington. Whoa! The natives are restless! Someone doesn't like us. Panau and military. I recognize the flash. We sold them those guns. Get back from there! เอาเลยก็ผมคุณกำลังรับชมดาร์โ็กเกอร์นะฮะตอนนี้กำลังอยู่กับเกมจัดเขา Just นะฮะนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมจัดเขาซึ่งโอ้โหยงนี้เปิเดังมาก แป๊บหนึ่ง F เอฟเฟกดังมากเอ่อไหนว่าอะดิโอมิวสิกโอเคจริงอ่าวันนี้ทำไมถึงมาเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่าเห็นคุณโดมินิกอ่าท้ามานะครับบอกให้ลองเล่นดูอ่าไม่ว่าท้าหรอวะอ่ะ ซึ่งผมก็หาเกมเล่นอยู่นะครับว่าไม่มีเกมอะไรเล่นอ่ะมาช่วยนี่กันดีกว่า,อเ,อาเอาเ,เอาอะไรเก็บเข้าเป๋าเอาเอาไม่ช่วยเหรอเอาไม่ช่วยเหรอโอ้ดิคุ้มช่วยนะนะเขาให้แลนดิ้งไว้ตรงจุดสีแดงอ่จาจัดไป เบรกว่ายังยังไม่กดยังไม่กดถึงพื้นเงินค่อยกดคนบ้าอะไรมันพอได้วะอ่ะออเฮ้ยตะกี้แลนดิ้งลงมาแล้วนี่อ๋อเป็นกหร์ปอ Mm -hmm. There are five remaining memory cards, all full of compromising intel. You better haul ass before the locals get their hands on them. Huh? Oh, right. Use your grappling hook to get inside the base. Ah, uh, what? Grabbing hook? What? Oh. คิวคือคลิกคือต่อยไม่เหลือฟาดวะรรเรีบร้อยคะ่จะจัดเก็บศพ มันรู้ตัวเหรอเฮ้ยเด็กนี้เสีย,ยงปืนไม่ลั่นเลยนะไปหลบก่อนหลบก่นอนตรงไหนไปได้บ้างโอเคมานี่ <c oughs> อยากเล่นเครื่องวิถอดไปเพื่อน จับไปสนุกไหมเพื่นอนเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยปืนว่ะตกหมดเหมือนฮิตแมนเลยถ้าเกิดมันโหนได้นะนี่แบบไปอ้อมตีข้างหลังแล้ว ฮึบมานี่นเรียบร้อยเก็บต่อไปก็ทางนี้ เงจริงอย่าซุ้เก่งจริงอย่าุ่้ดิมีหลายตัวลงมาลงมาเอื่อลงมาเลยอย่างนี้ ราไม่ทำไรวะนี่คือคืออะไรวะเ,เก็บอันนี้เฮ้ยมีรถถังด้วยว่ะเอ้ยไม่ใช่อะไรปืนใหญ่ลองเล่นหน่อยอ่าหาฮะคอปเตอร์ ไปนั่งก็ดีเอากากจุง <c oughs> โอ้เราสามารถอ้ได้เยี่ยมเยี่ยมไปเลยจอเอะมองไปไหนอะระเบิดแล้วเฮ้ย <c oughs> เอาวมียาจะเก็บไม่ได้จะมีไปทำคลืออ่ออึ๊ปอ้าวเอ้ยไปดอร์แมนอืมอ้าวเลยสงสยัยคนต้องตัดฉากนิดนึง ่หไหมพออ่า,าได้คิดถูกยาวยตึ๊กสายขึ้นไปฮะเฮ้ยลองกอดเสาดูสไปเดอร์แมนนี่นสไปเดอร์แมนเว้ยอึ๊กดอกตัวอุ้ย มาทำมา,มาไปไหนเล่นก่อนอืออตายยังไม่ได้โดนยิงเลยนะทำไมกากจุงเบยนี่คือ is o making run a f เอีแมลงลมด้วยเหรอแรงลมก็มีด้วยเกมนี้เยมแย,ม,ยมทำเหมือนจริงดี เลยเลยเลยไปเลยกันจากนั้นอุ๊บปีนว่าดิอันนี้ใครเนี่ยโอ้ยเหมือนหัวหน้าใหญ่เลยนะโอ้ยกดยึดระเบิด มีระเบิดด้วยเหรออ๋อระเบิดมีระเบิดกดอะไรยิงระเบิดว่ะไฟระเบิดอ๋อขีดขวาฮฮเฮย้ยมันเหมือนของชีวภาพต้องถอย แหมมีปืนใหม่แล้วทึบโหดมากที่ไหนวะเนี่ยโหแต่ภาพสวยมาก tight. I'm gonna make a pass around that building. Get your guns out and deal with any rooftop hostile. Comp. You always have to do it your way, huh? Well, get on with the mission then. Oh with a beat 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 bead. Bead bead Ah เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเสาลูกเฮ้ยเสาหัวนัไงใครมันด่าว่าเฮ้ยเอ็งโง่ใครมันด่าแล้ววะเอ้าขึ้นไม่ได้อีกเออเราก็โง่จริงๆแต่ว่าทางขึ้น นี่ทางสไปเดอร์แมนเลยอย่างนี้แต่ว่าอยู่ไหนะลงมา,าต้องรีบนิดหนึ่ง thìt nản hơn, àu, cái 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 านี้มานี้ไอคนยิงมีเรื่องว่ะมานี้อย่างนี้ต้องร่างกายอยากปะทะร่างกายอยากปะทะร่า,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 างกายอยากปะทะร่างกายร่างกายร่างกายอยากปะทะนี้คือโอเค <c oughs> เทคโนโลยีริง่งจิ้งว้าวนี่คือแหละจัดไปต้องนั่งก่อนโฮ้ยโดนระเบิดตัวเองกลับบ้าน TECHNOLOGY à. Mà này. Mà này. Mà này. Mà rồi ha. คนมีเทคโนโลย,ยีอย่างนี้ดีอย่างนี้นี่เองทำอะไรเนี่ยทำไรวะทำอะไรอะระเบิดมันเหรอเอสียดายแย่ฮะซีโฟอ่ะเฮ้ยมันเปลืองไหมเปล่าไปแปะเลยเฮ้ยอ่ะ วถสพัสงงเฮ้ยไปไหนลงมานี่เฮ้ยย,าายิงทำไมลงมานีิมีซ้ำมัง่งมันต้องมีเทคโนโลยีเอา้าระเบิดปูมตู้มะ ลำพังลำเบิดเลยเนี่ยโอ้ยไม่ติดหนึ่งที่ว่ดไปีาครั้นเฮ้ ร่างกายอยากปะทะบอกเลยล่ะตอนนี้ร่างกายอยากปะทะมาเฮ้ยเฮ้ยถึ้จะห่อได้แล้รถถังร่างกายอยากปะทะบอกเลยร่างกายอยากปะทะโอ้ขอโทษครับพี่เรือยๆต้องหิวฮะเรือยต้องหิว This is getting ridiculous, Kane. Next time, it's you on the ground and me in the chopper. Okay, yeah chain of command, baby. It's all about chain of command. Go, go, go! Get out of here! Yeah! a ยิ c ้อนัเเมืงงงงงงงองอะไรก็ไม่รู้มิชชั่นคอมพลวทแล้วเย๊อ,าอา่าโหลดดิ้งตอนนี้นิ่งเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อครับซีนเห So I guess we're still one step ahead. And where does that step take us? The agency's last contact here on Pinal. Carl Blaine. What's his story? A Swedish ex-charity worker. Now a professional gambler and alcoholic. And we trust a guy like that? No. But we've got no choice. Blaine knows more about this island than anyone. Now kick back for a while. Enjoy the ride. Yeah. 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 Oh. Okay. Here we are. Let's go find Blaine. Oh. People of Panao, it is I, your beloved president. Today I have issued the order to close down and clear out the den of foreign decadence called Panao Falls Casino. All foreign nationals in this casino will be rounded up and tried before deportation. Let it be known uh -huh. that those who harbor foreign criminals and unpatriotic scum will be brought before the court and tried. I see some dumps in my time. But this place? Sheesh. It's worse than we expected. Who are you now? what is your business here? i think We're friends of Carl's. you <laughs> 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 <wounds> jade <laughs> you, Jade Tan? Here's girl, right? Huh? You must be spooks. Spooks, hoping to talk to Carl. You are way too late, lady. He's at the casino. That casino? Sure. That's where he makes his living. Yeah, we're dying a much of a living. We need to get there fast. Then you better hop on. They'll swap that bird out of the sky. I gotta go. They got doing. I have, I have. I have, I have. Hey, you're yeah. stuck. If you hurry, you might just save his sorry ass. You don't think too highly of him. If the government gets their hands on Carl, they'll sure come looking for me too. So as of right now, I'm over the bump And out of here. Maybe I see you again. Or maybe not. ฉันขอเธอนั่งด้วยคนได้ไหมเยโอ้โภารกิจก็จบไปนะครับสำหรับเอ่ออะไรนะเจ็กเทาอะไรวะเกมเกมชื่ออะไรวะลืมละโอ้ตะกี สวยมากสักกี่ลืมเลยอ่ะถ้าเกิดใครชอบอ่ะเดี๋เด็ดเดี๋ยวแป๊บ,บนึงนิดนึงนะฮะสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับผมจะทําต่อไปเรื่อยๆนะฮะอ่าแต่ถ้าเกิดไม่ว่างจริงผมก็ไม่ทํานะฮะสำหรับโปรเจกต์นี้รับรองมันแน่ๆนะครับอ่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดตัดต่อใครอยากเพื่นรู้จักด้วยด้วยกดแชร์สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ